ให้ตั้งจิตนะคะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะใครมีชื่อเดิมก็นึกถึงชื่อเดิมด้วยนะคะแล้วก็ดูวันของตัวเองว่าตัวเองเกิดวันอะไรสำหรับวันจันทร์นะคะเรามาดูกันสถานการณ์ตอนนี้ของลูกเป็นยังไงบ้างนะคะโอเค สถานการณ์ตอนนี้นะคะเรื่องงานเรื่องเงินเดี๋ยวหนูจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเข้ามาอุปถัมภ์นะคะแล้วก็ข้อหนึ่งที่ไพ่เตือนหรือ ตักเตือนหรืออะไรบางอย่างนะคะติงมาคือหนึ่งหนูผิดสัจจะอะไรเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมพูดอะไรแล้วยังไม่ไปทำไหมว่าจะไปแล้วยังไม่ได้ไปไหมหรือละเลยอะไรบางอย่างไปไหมนะคะอันนี้คือการทวงถามเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราจำไม่ได้หรืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าหนูทำได้ก็ จุดธูป16ดอกขอขมากรรมหรือ งดเนื้อสัตว์ให้เลยลูก15วันเดือนหนึ่งลูกบอกเลยว่าลูกขออนุญาตงดเคี้ยวเนื้อสัตว์นะคะเพื่อถวายบุญนี้ให้กับท่านที่ลูกเคยไปติดแรงบนบานศาลกล่าวไว้ไม่ว่าที่ใดไม่ว่าภพใดไม่ว่าภูมิใดลูกขอให้อานิสงส์ในการ งดเนื้อสัตว์ครั้งนี้ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ลูกเคยไปกระทำผิดด้วยรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนะคะเราก็พูดไปหรือสำหรับใครหลายๆคนที่มีพันธนาการเกี่ยวกับเรื่องเด็กด้วยนะคะเคยทำแท้งเคยไปข้องเกี่ยวนะคะและแถมพอมาติดแรงสินบนหนักเข้าไปอีกแล้วถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับพันธนาการภพชาติมาอีกพันธนาการภพชาติคืออะไรพันธนาการภพชาติคือ คุณมีไฝหน้าอก ในที่ลับนะคะก็คือที่น้องสาวเรานะคะมีไฝขี้แมงวันปานนั่นคือบ่วงพันธนาการแห่งรักนะคะบ่วงพันธนาการแห่งการสัญญา นะคะ สิ่งนั้นหนูต้องมาทำหนูต้องมาแก้ไขไม่งั้นความรักของหนูมันก็จะวนเวียนไม่มือที่สามก็มีคนแย่งไม่มีคนแย่งตัวเองก็ไม่มีความสุขในความรักบางคนมีคู่เรายังโหยหาความรักอยู่เลยนะคะเมื่อไรที่หนูมี3สิ่งในเวลาเดียวกันน่ะ ยากที่หนูจะเดินต่อได้นะลูกยากมากที่หนูจะเดินต่อได้เพราะว่าไพ่ใบนี้มันปิดหน้าหลังครูบาอาจารย์หมดเลยนะคะ ใบกลางเนี่ยคือใบแห่ง การบนบานศาลกล่าว แรงสินบนนะคะไปแก้นะลูกถ้าหนูรู้ว่าที่ไหนอะไรยังไงไปแก้แต่ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูไม่รู้ที่ไหนอะไรไงหนูมาทำทีเดียวเลยลูกมาทำพิธีกรรมตัดไฟนะคะมันก็จะมีการขอขมากรรมก่อนนะคะการทำตัดไฟของแม่คือคุณต้องล้างตัวเองให้สะอาดก่อนแล้วค่อยมาตัดคืออะไรคุณต้องไป มีพิธีกรรมนะคะในการ ขออนุญาตตัดสัจจวาจาขอขมากรรมทำเรื่องเด็กนะคะหนูถึงจะมาเกี่ยวกับไฟได้ นะคะแนะนำว่าหนูต้องทำนะคะหนูต้องทำเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้นไม่อย่างนั้นหนูลองสังเกตสิคนที่เข้าหาหนูดีๆทั้งนั้นนะลูกแต่หนูเอาไม่อยู่สักคนหรือบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่แค่เรื่องความรักเรื่องงานหรืออะไรก็ตามที่ หนูแน่ใจว่ามันได้แน่ๆถึงเวลาแล้วอ้าวไม่ได้นี่หว่า แล้วดวงหนูก็จะเป็นเหมือน ชีพจรหัวใจขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ยชีวิตหนูเป็นอย่างนี้มาตลอดถ้าหนูอยากเปลี่ยนแปลงนะคะหนูอยากเปลี่ยนแปลงหนูก็ต้องเปลี่ยนด้วยตัวเอง มาแก้ไขด้วยตัวเองเราไม่รู้หรอกภพชาติเราติดอะไรมาแต่เรามาแก้ให้มันถูกต้องแค่นั้นเองนะคะ ภพที่แล้วผูกพันภพนี้ยังมาทำกรรมยังมาผูกพันกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มาแก้ไขและเปลี่ยนแปลงนะลูกไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นหลายๆอย่างที่ทำให้หนูเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกนะคะทุบจนหัวใจช้ำระบมไปหมดแล้วนะคะส่วนเรื่องงานนะคะข้อดีก็จะมีคนอุปถัมภ์นะคะ คือหนูเป็นคนดวงมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่เอ็นดูนะหนูลองสังเกตหนูเข้าหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะเอ็นดูแต่คนที่อายุน้อยกว่าหรือเพื่อนร่วมงานก็จะออกแนวหมั่นไส้นะคะเพราะว่าหนูเหมือนมีน้ำเมตตาที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ นะคะเราก็ใช้ข้อนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ส่วนเพื่อนร่วมงานนะคะผ่านได้ผ่านไม่ต้องสนใจไม่ต้องใส่ใจเพราะว่าจริงๆแล้วหนูเป็นเด็กเหมือนไม่คิดอะไรแต่เป็นคนคิดเยอะคิดมากนะคะช่วงนี้งานก็จะค่อนข้างหนัก นะคะค่อนข้างหนักแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่มาคอย support เราบ้างนะคะส่วนเรื่องความรักก็ยังวนเวียนเกี่ยวกับ รักสามเศร้า หรือความไม่แน่นอนในความรักนะคะแม่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์จ้าต่อไปวันพุธนะคะเรามาดูกันว่ามีอะไรเสริมมีอะไรต้องเตือนไหมเจ้าคะโอ้ยวันนี้นะคะไพ่ปังๆทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับวันพุธนะคะหนูมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะได้เดินทางไกลอาจจะได้ไปกับคนรักไปเจอคนรักสำหรับสาวโสดมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะอาจจะไปเจอคนถูกใจหรืออาจจะต้องไปธุรกิจเกี่ยวกับงานนะคะมีการเดินทางไกลนะคะแล้วก็สำหรับเรื่อง อะไรบางอย่างที่หนูอยากทำให้หนูเริ่มศึกษาได้นะลูกเดี๋ยวดวงหนูจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดสำหรับคนวันพุธนะคะคือหลังเมษาไปการเปลี่ยนแปลงหนูจะชัดมากนะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศหรืออาจจะได้ คนรักต่างแดนเลยทีเดียวนะคะยินดีด้วยสำหรับมาดามต้องเรียกมาดามนะคะมาดามนะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลคนรักแดนไกลกลับมาหรือได้เดินไปแดนไกลนะคะ หรือเป็นมงคลมากสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์หรือคิดจะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ทำเลยลูกทำแล้วปังนะคะทำแล้วปังแต่ข้อหนึ่งข้อใดนะคะสำหรับคนวันพุธสิ่งที่ติดอยู่คือเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทาง นะคะหนูไหว้เจ้าที่บ้างไหมทำบุญบ้านครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ถ้ายังไม่ทำเลขข้อหนึ่งคือพระในบ้านพระในบ้านคืออะไรบุปการีเรานะคะใครติดตาม TikTok แม่ขึ้นไปดูที่ปักหมุดข้างบนและทำตามนั้นนะคะชีวิตจะเปลี่ยนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะคนไกลกลับมานะคะได้แฟนต่างชาติต่างภาษา นะคะเรื่องความรักเนาะเรื่องงานก็ไปในทิศทางที่ดีอาจจะเป็นชีพจรลงเท้าบ้างนะคะตอนนี้สำหรับเรื่องงานนะคะสำหรับเรื่องเงินก็ยังต้องมีเข้ามาจ่ายไปเข้ามาจ่ายไปยังถือว่ายังมีเงินให้หมุนให้จ่ายถึงมันจะเหนื่อยแต่อย่างน้อยหนูมีเงินเข้าเพื่อจะให้หนูจ่าย หนูลองคิดว่าตอนนี้หนูท้อนะแบบโอ้โหเข้ามาก็ออกเข้ามาก็ออก แต่หนูคิดอีกข้อหนึ่งลูก หนูคิดอีกข้อหนึ่งแล้วถ้าไม่มีเข้ามาแล้วหนูต้องมีแต่รายจ่ายเลยลูก ตายอย่างเขียดเลยนะลูกสำหรับ คนที่เกิดวันพุธทำมาหากินเก่งเป็นคนขยัน นะคะสิ่งที่แม่อยากให้เสริมนะสำหรับคนวันพุธเลยเนี่ย คือการทำ มนต์ลันจวน มันคืออะไรแม่ไม่บอกลึกขนาดนั้น แม่แค่บอกว่ามันเป็นสิ่งที่เสริมมงคลให้หนูแบบถึงที่สุดมันสามารถทำให้หนูได้บางสิ่งบางอย่างแห่งการรอคอย
Bonus time.
ได้บางสิ่งบางอย่างที่เราปรารถนาการทำมนต์รันจวนคืออักขระ มนต์คาถาโบราณที่เราต้องทำใต้แสงจันทร์นะคะต้องพึ่งดาวจันทร์ดาวจันทร์คือดาวแห่งเสน่ห์ นะคะถ้าหนูคิดจะลงทุนหรือหนูเป็นสายเซลล์แม่แนะนำนะคะให้มาทำมนต์รันจวนไม่ว่าหนูจะเกิดวันอะไรแต่ถ้างานหลักสายงานหนูนะคะเกี่ยวกับ เซลล์ค้าขายหรือเทาๆแม่แนะนำมาทำมนต์รันจวนลูก มันจะเป็นประตูอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้หนูไปเร็วขึ้นอย่างปกติหนูบอกว่าแม่หนูดวงขึ้นอยู่แล้วนะคะหนูดวงขึ้นอยู่แล้วตอนนี้เหมือนหนูขึ้นกระไดลูกแต่มนต์รันจวนเหมือนหนูขึ้นลิฟต์ จุดเป้าหมายเหมือนกัน ไปถึงฝั่งฝันเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงเวลาความสบาย ถูกไหมลูก อันเนี้ยแล้วแต่หนูเลือกแต่แม่มาเสนอในสิ่งที่มันทำให้หนูขึ้นลิฟต์ไม่ได้ขึ้นกระไดนะคะคุณลูกก็สำหรับคนวันพุธอย่างที่แม่บอกนะคะหนูก็ไปดูนิดนึงหนูทำบุญบ้านบ้างไหมไหว้ศาลพระภูมิบ้างไหมศาลพระภูมิแตกหักตรงไหนก็ไปโป๊ะไปทาไปเปลี่ยนนางลงนางรำไปเปลี่ยนให้เขานิดนึงนะลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อคนที่กำลังเข้ามาจะได้ยั่งยืนยงเลยทีเดียวนะคะคุณลูกขาฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ คนที่เกิดวันพุธค่ะ